Action
เสื้อเนี่ยห้องห้องดูห้องดูเธอเนี่ย ห้องดูมาแบบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านเงินครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ทักทาย ทักทายน้องใบหน่อยไหมอ่ะ น้องใบอยากทักทาย
นี่ครับกระจรศักดิ์ครับ
เออ
ฮะ
ทักทายน้องใบหน่อยสิน้องใบอยากทักทาย
สวัสดีค่ะน้องบาย
ขอเลยยาว
ทักทายไปทักทายมาโดนด่าว่าเป็นเงา
นี่เมียผมครับ เลิกหนุ่มแล้วครับ
อันนี้ทักทายตัวแมรี่แมรี่
รู้สึกว่าทำที่อะไรปัญญาอ่อนเหลือเกิน นี่ครับ หนุ่มเงียนหน้าเงียนนะ
ไปเถอะ
ไปไหน
ไปนั่นน่ะตรงนั้นน่ะเขาโค้งเข้าไปแล้วอ่ะ
เป็นนายฮะ
แต่นะคะ
เป็นนายฮะ
เราจะได้คุ้มค่าทุกวันไง
กำลังเมาเหล้าขาวไว้หมดไปสองแก้ว หมา
เฮ้ยกาแฟใครทำไมไม่กิน
ของเราเองอ่ะ
พี่แจ๊คแกของพี่แจ๊ค
เลย
กินตั้งสามแก้วคน น้ำเยอะเกิน
เธอวางไว้เนี่ยไม่น่าเกลียดแล้ว ขยะ
รูปหล่อฮะคนนี้หล่อที่สุดในกลุ่มนะฮะ
ขยะให้มี
เมื่อกี้ก็ห้องน้ำมาชักว่าวด้วยครับ
เหรอครับ เลยนะครับ
อีกทีนะอีกทีนะฮะ อีกทีนะครับโอเคดิ เอออย่างนี้เลยเหรอยิ่งยิ่งนี้แหละเออ
ช้าๆไม่ได้อารมณ์ต้องเอา
ใช่
ลืมไปอ่ะว่า
ต้องไวๆนะ
ว่าจะเอาว่าจะใส่เสื้อแขนยาวมาเล่นน้ำเดี๋ยวดำหมด
ตัวเองถ่ายแล้วมั่ง
มันดังอยู่แล้วพี่หนู
ตอนบ่ายแดดมันแรง
เตี้ย ขอให้เรามีในกล้องบ้างได้ไหม
อย่างนี้บทบาท ในการแสดง
เนี่ยครับ
มันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะมันดำ
ผมดูขี้เหร่สุดในกลุ่มนะ
มันดำหมดเลย
ถ่ายรูปก็ไม่ขึ้น
เหรอ
เต็งฮะ
เหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้อะ กำลังจิบกาแฟอยู่
ไม่นอนฮะรักเพื่อนฮะ ขับรถให้เพื่อนตลอดฮะเมียก็หลับ
ไม่เกี่ยวเลยหลับไปงีบปิ๊บหนึ่งแล้วก็ตื่นขึ้นมา
ถ้าไม่ได้ผมเนี่ยมาไม่ได้ผมเนี่ยมาพัทยาก็ไม่ได้นะฮะนั่งรถเมล์กันมาครับ
เวอร์เวอร์เวอร์อย่าอย่าความเวอร์
ภูมิใจฮะ
ขอให้ยกให้แจ็คเถอะ อันดับหนึ่ง <laughs> อันนี้คือ
ผมแนะนำรู้จักครับ
โรงแรมเหรอ ฮิลตัน
กลุ่มกี่ตัวครับ แค่นี้ฮะ
ฮิลตัน ฮิลตันอันนี้ใครก่อปราสาทไทยไว้ ปราสาทปูน อ้าว
ที่นี่คือพัทยาใต้นะครับพัทยาเหนือตรงนู้นนะซูมกล้องตรงซูมกล้องตรงครับ
ตอนแรกเราจะไปพัทยาเหนือใช่ไหม
กล้องนู้นครับ ตรงนั้นเหนือครับไม่ใช่ต้นมะพร้าวฮะเหนือฮะซูมไม่ได้ครับนี่ก็เลยเหยียบไปหน่อยเหยียบหน่อย
ตอนแรกเราจะไปพัทยา
โอเค
เงี้ย
ถือไปเองใช่ปะ
ใช่ไหมตอนแรกเราจะไปพัทยาเหนือใช่ไหมแล้วทำไมเราถึงมาใต้ใต้อ่ะ
ก็ล่ะ หลงครับ <laughs> หลงฮะ
โชเฟอร์หลงทางครับ
ไม่ฮะ ไม่มีไม่มีคนบอกทางฮะ
โอ้ที่กลาง
หลับกันหมดครับ
ไม่
นักฝรั่งนะฮะ ถ่ายฝรั่งหน่อยเออฮัลโหล ไม่ฟังนะ
เขา เขาฟังเธอไม่ออกดิเธอพูดอะไร
โร่ โร่ฟังไม่รู้เรื่องเลย
เออ
อยากจะ speak English แต่พูดก็ไม่ชัดฝรั่งยังไม่รู้เรื่องเลยว่าทักเขาอ่ะ สุดยอดเก่งมาก
ไม่หรอกเขาเรียกว่ากระแดะ present ครับ present
ใช้ไปแล้วค่ะ
ใช้ไปแล้วด้วยครับ
จับทำไม
ทิ้งไว้ด้วย ตอนนี้เราจะหาซากนะ
เป็นไรมากไหมเธอพูดเสียงดังใช่
กระปุกน่าไปจับ
ของแท้พยาต้องมีเด็กขี้ไก่ฮะ เด็กขี้ไก่นะครับ
อ่ะเธอถือเถอะเมื่อยแล้ว ไปหยุดได้ละ
เลิงล่าฮะผู้หญิงคนนี้ล่าล่าไม่เคยเห็นทะเลครับ แต่ขอนแก่นไม่มีฮะ
ดูดีๆครับหน้าตาเหมือนผีเลยอะ
เอ้ยไม่ใช่ ขอทีฮะร้อยเอ็ดไม่มีทะเลฮะแต่ได้ข่าวร้อยเอ็ดน้ำท่วมดีใจไหมฮะ
ไม่ท่วมไม่ท่วมโอ้ไม่ท่วมมันเป็นแค่ทางผ่าน
ผ่านของน้ำใช่ไหม
ใช่ผ่านของน้ำจะไป
แล้วทำไมไปขังที่บ้านเธอนะ
จะไปที่อุบลเฉยๆมันก็เลยเป็นทาง
อ๋อไปอุบลนะ อันนี้คือพระเอกของเรื่องฮะ มาทุกที่ต้องมีการเมืองมีการถ้าปวดท้องมั่งอะไรบ้าง แต่เขาไปชักว่าวมาฮะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ผมแอบถ่ายฮะ แต่ผมคลิปไม่สามารถเผยแพร่ได้ มองไม่เห็นฮะ
คิดได้ครับ
มันเล็ก
คิดได้แต่อย่างเดียว
นะครับ ฮะ
น้ำมัน น้ำมันเรือ
น้ำมันมั้ง
อ่าถ้าสมมติว่าเราขับรถไป ไอ้พัทยาเหนือก็ไม่ทันใช่ไหม
พอแล้ว
ได้
ได้
ก็ไปได้แต่พัทยาใต้ก็ลองดูมั่งไงแต่ถ้ามันไม่ถูกใจก็ไปพัทยาไหนต่อ
ได้แค่นี้ ใช่
จะไปพัทยาเหนือเหรอ
ไม่ตอนแรกก็เห็นตอนแรกนึกว่าไปพัทยาเหนือจะสวยกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้อีสานหลุดนะฮะ ขอโทษนะครับ นี่อยู่ในการเผยแพร่ของคลิปนะฮะ
สวยกว่า
ไปพัทยาเหนือเปล่าถ้าไปพัทยาเหนือพัทยาเหนือ
สวยกว่า
ขับออกมาพัทยาเหนือตอนเช้านี่ยังโล่งอยู่
จะไปพัทยาเหนือหรือเปล่าจะพาไป
แล้วที่จอดรถง่ายอยู่ถ้าช้าแล้ว
ของกินเยอะไหมคะ
เออขอโทษนะ เอายาคุมไหมฮะ <laughs> ยาคุมฉุกเฉินนะ
แค่แค่ไอ้ก่อนนั้นเมื่อกี้ก็พอ
ดูดูฝรั่ง ฝรั่งวิ่งออกกำลังกาย
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้ยังมีที่ที่นี่ยังมีค่ายแฟร์เทคค่ายมวยของเปรม
ดูดีนะฮะ
น่ากลัว ดูน่ากลัวมากกว่า
โอเคฮะผมจะไปพัทยาเหนือกันแล้วครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม